สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน วันนี้มีคลิปง่ายๆนะคะ มีอาหารง่ายๆมาฝากกันเป็นมันฝรั่งอบ ใส่ไก่กับชีสนะคะ เป็นมื้อกลางวันวันนี้ของแอนเองนะคะ เพิ่งจะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆนะหลายวันมาก นี่ค่ะมันฝรั่งของแอนนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วแอนจะกินมันฝรั่งทั้งเปลือกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เวฟทั้งเปลือกแบบนี้เลย อันนี้เป็นไก่นะคะที่อบไว้แล้วนะคะ เอามาหั่นระหว่างที่รอมันฝรั่งสุก มันฝรั่งเนี่ยเข้าไมโครเวฟประมาณ 8-10 นาทีแล้วแต่ไมโครเวฟของแต่ละบ้านนะคะ ผงที่หมักไก่อันนี้ค่ะเพื่อนๆอร่อยมากนะคะ เดี๋ยววันหลังแอนมาลงสูตรให้ แอนจะหมักเก็บหมักแล้วก็อบเก็บไว้เวลาที่สามีจะทำแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะง่ายเนาะ มันสะดวกสำหรับวันยุ่งๆอะค่ะ ก็จะ ทำไว้แบบนี้ นี่ค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วแอนจะใส่ต้นหอมนิดนึง นี่ค่ะ ต้นหอมก็เป็นที่แอนหั่นเก็บแช่แข็งไว้เหมือนกันนะคะ เวลาซื้อมาเยอะๆ มันฝรั่งสุกแล้ว ตอนผ่าระวังมือนะคะ ค่อนข้างจะร้อน วันนี้เปลือกมันเป็นแบบสีม่วงนะคะ ที่ดูคล้ำๆตรงขอบเปลือกนั่นคือไม่ได้เสียนะคะ เป็นเพราะเปลือกมันเป็นแบบนี้เป็นสีนี้ เสร็จแล้วก็จะ ควักเนื้อมันฝรั่งอะค่ะ ไปผสมกับไก่นะคะ คืออันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆกินง่ายๆตอนเช้าก็ได้ตอนเที่ยงก็ได้เร็วดีอะค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรมาก แอนมีไก่เก็บไว้อยู่แล้ว เป็นไอเดียให้กันนะคะ พอดีแอนทำกินแอนเลยมาฝากเพื่อนๆ ถ้า ไม่ใส่ไก่เนี่ย ใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าให้มันเป็นของที่สุกอะค่ะ มันจะได้ ทำง่ายๆ เอามันฝรั่งใส่ลงไปในไก่นะคะ เสร็จแล้วแอนก็จะใส่เนยนิดนึง ตรงนี้แล้วแต่นะคะ คือแอนไม่ได้ปรุงเพิ่ม เพื่อนๆสังเกตได้ว่าแอนจะไม่ได้ปรุงเกลือพริกไทยเพิ่ม เพราะว่าในไก่อะค่ะ ก็แอนหมักมาแล้วเนาะ ก็จะมีความเค็มแล้ว แล้วก็ใส่เนยลงไปนิดนึง เนยเนี่ยก็จะเป็นเนยเค็ม เสร็จแล้วแอนก็จะใส่ชีสนิดนึงในนี้นะคะ เป็นเชดดาร์ชีส แล้วเดี๋ยวตอนอบเนี่ยแอนก็จะใส่ชีสด้านหน้าอีกทีนึง ก็จะมีความเค็ม มีรสชาติจากพวกนี้อยู่แล้ว แอนก็เลยไม่ใส่เกลือพริกไทยเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆจะอบในหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ แล้วก็ เป็นเตาอบก็ได้ หรือเพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบไม่มีหม้อทอดอะไรใดๆ แต่มีไมโครเวฟเนี่ย ก็สามารถเอากลับเข้าไปในไมโครเวฟได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วอะค่ะ แค่ ให้ชีสละลาย นะคะ แอนก็ใส่ทุกอย่างกลับไป เสร็จแล้วแอนก็จะโรยชีสด้านหน้า แล้วก็เข้าไปอบ ถ้าเป็นไมโครเวฟเนี่ยค่ะ ประมาณ 2 นาที พอชีสละลายก็ได้เลย ถ้าเป็นเตาอบก็ใช้ความร้อนสูงสุดไปเลยนะคะ 250 อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 3 นาทีถึง 5 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยของแอนใช้ไฟ 200 แอนก็ใช้เวลาประมาณ 6 นาทีค่ะเพื่อนๆ คือชีสละลายเป็นสีสวยๆก็ใช้ได้อะค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ของแอน 6 นาทีไฟ 200 นะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แอนก็จะใส่ผักนิดนึง อันนี้ต้นอ่อนทานตะวันพี่ข้างบ้านให้มานะคะ แล้วก็ เพิ่มผักนิดนึงเนาะ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีผักสักเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็มี มะเขือเทศลูกเล็กๆ เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้ว ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ